เจ้าของร้านสุดงงหลังคนเย้ยหยันหุ่นชุดเจ้าสาวอ้วน เหตุเกิดจากร้านขายชุดเจ้าสาวแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ที่คนขายนั้นต้องการเปลี่ยนทัศนคติที่ดีต่อรูปร่างของผู้หญิงเจ้าเนื้อ แต่หลังจากที่ได้นำหุ่นและชุดดังกล่าวออกมาตั้งโชว์แล้วนั้น กลับถูกผู้คนวิจารณ์และหัวเราะเยาะกัน อีกทั้งยังตีตราว่าเป็นเรื่องที่น่าอาย แต่ทางเจ้าของร้านนั้นไม่หยุดเพียงเท่านี้ ยังได้ออกมาติดป้ายหน้าร้านว่าขอร้องให้คิดก่อนแสดงกิริยาท่าทาง เพราะเธอนั้นมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง โดยเธอนั้นได้ออกมากล่าวว่าหุ่นนี้ถูกผู้คนตะโกนไล่เสียงดัง หัวเราะเยาะใส่ ล้อเลียนหุ่น ซึ่งดูเป็นพฤติกรรมที่แย่มากๆ ซึ่งในร้านของเธอนั้นมีไซส์ชุดเจ้าสาวทุกขนาด แต่เพียงเธอมองว่าการที่มีขนาดของสาวเจ้าเนื้อนั้น ร้านอื่นหายากเป็นอย่างมาก เธอจึงอยากเป็นกระบอกเสียงให้กับสาวเจ้าเนื้อที่กำลังอยากจะแต่งงาน ได้มาสนใจในร้านของเธอเพียงเท่านั้นเอง แม้ว่าจะโดนผู้คนต่างมากเยาะเย้ยกัน แต่เหล่าบรรดาสาวๆที่เจ้าเนื้อตัวจริงเสียงจริง ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมาก และรู้สึกตกหลุมรักกับชุดในร้านนี้กันอย่างมากมาย